เพราะว่าทางอะไรไปว่าอาจารย์เฮ็ดไว้เรียบร้อยให้ได้ตีโค้งไปตามหัวหนะ เห็นบ่อาจารย์เฮ็ดทาง
We are at the Moreno Valley Temple for
ขึ้น อ่าแล้วก็เข้าไปในอันบอนเขายืนบนหัวเห็นบ่เห็นบ่
morning um, ritual.
มันมีพนักหัวหันเขายืนอยู่หัวหันแล้วก็ตีโค้งเข้ามา
And now we're gonna
คิดว่าสิจังสั้น
give food to the monk.
อันนี้ละ มันหลายคนแต่ตอนนั้นคนมามันมันหลายอีหลีตอนนั้นน่ะเขาก็ให้เฮ็ดเป็นลักษณะเอาพ่อไม่ยังล่ะ
There's more food in there. Then we're gonna take group picture.
ตั้งจิตนั้นอธิษฐานจิตนั้นเจริญจิตนั้นความปรารถนาและวิหารธรรมเหล่านั้นย่อมสำเร็จในภาวะนั้นๆนี้คือมรรคนี้คือปฏิปทาเพื่อความสำเร็จเป็นผู้มีศรัทธาศีลสุตะจาคะปัญญาละความตระหนี่อันเป็นมลทินพร้อมเพียงกันณโอกาสนี้สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ
Get uh, donation stuff for the monk. Wow, look at big. Look at this cover.
ผ่อนบ่ตอบผ่อนไปสี่
The monk's office.
กล่าวคำถวายสังฆทานพร้อมกัน
และประสงค์
และประสงค์
จะขอตั้งจิต
จะขอตั้งจิต
ในจาคะสัมปทา
ในจาคะสัมปทา
ด้วยใจปราศจากความตระหนี่
ด้วยใจปราศจากความตระหนี่
อันเป็นมลทิน
อันเป็นมลทิน
อยู่ครองเฮือน
อยู่ครองเรือน
มีจาคะอันปล่อยอยู่เป็นประจำ
มีจาคะอันปล่อยอยู่เป็นประจำ
มีฝ่ามืออันซุ่ม
มีฝ่ามืออันชุ่ม
ยินดีในการสละ
ยินดีในการสละ
เป็นผู้ควรแก่การขอ
เป็นผู้ควรแก่การขอ
ยินดีในการจำแนกทาน
ยินดีในการจำแนกทาน
มีความประสงค์
มีความประสงค์
ที่จะถวาย
ที่จะถวาย
สังฆทานและเงินทอง
สังฆทานและเงินทอง
อันด้วยอันเนื่องด้วยเหตุใส่บาตร
อันเนื่องด้วยเหตุใส่บาตร
ผู้สูง
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
แต่เนื่องด้วยเงินทอง
แต่เนื่องด้วยเงินทอง
เป็นของอันบ่สมควร
เป็นของอันไม่สมควร
แก่ภิกขุในการที่จะหับ
แก่ภิกขุในการที่จะรับ
หรือให้หับ
หรือให้รับ
อริยวินัยฉะนั้นภิกขุในธรรมวินัยนี้เดินตามอริยวินัยไม่ได้เดินตามบุคคลเนี่ยมันกลับกันเพราะว่ากฎหมายบ้านเมืองกับกฎอริยวินัยมันแตกต่างกันอยู่บนไหนมันว่าต้องยกให้ภิกขุเป็นใหญ่ผมเป็นให้ให้ฆราวาสมาคุมภาคจังซี่เนี่ยแปลว่ามันต่างกันเห็นบ่ทั้งโลกแปลว่าสร้างวัดขึ้นแล้วเป็นนิมนต์นิมนต์มาแล้วก็คันบ่พอใจก็ไล่ออกจากวัดไปก็มีหลายได้ต่างกันทำขอให้เราได้เข้าถึงความเป็นโสดาบันและมรรคผลนิพพานในอนาคตกาลอันใกล้ที่จะมาเบื้องหน้าด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญอายุโทภาลโททีโรวันโทปฏิภาณโทสุขัสสะตตาเมธาวิสุขังโสอธิคาชติอายุงทัตตวาพลังวันนังสุขัญจปฏิภาณโททีฆายุยัสสวะโหติยถะยทุปปาชติติกาเลททันติสัพพัญญาวัฏญุวิตมัชรากาเลนะทินังอริเยสุอุจุปุเตสุตาทิสุวิปัสสนมนาตัสสาวิปุลาโหติทักขินาเยตถาอนุโมทันติวยาวจังกรนติวานเตนะทักขินาโอนาเตปิปุญญสภาคิโนตัสมาทเทอปติวานจิตโตยถาทินังมหาพลังปุญญานิปรโลกสมิงปฏิทาโหติปานินันติ